สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะนำเสนอ Evil Eyes นะคะ ซึ่ง Evil Eyes เป็นเครื่องรางที่มาจากประเทศตุรกี และประเทศใกล้เคียงนะคะ เป็นเครื่องรางที่เชื่อว่าสามารถตรวจจับและป้องกันพลังงานไม่ดีนะคะ จากคนที่หวังอยากให้เราล่มจมออกไปได้นะคะ Evil Eyes มักใช้แขวนตามบ้านและก็ร้านค้านะคะ แต่สามารถนำมาทำเป็นเครื่องประดับสวมใส่ได้ไม่ผิดอะไรนะคะ ซึ่งในประเทศต้นกำเนิดนะคะ เขาก็นิยมนำมาทำเครื่องประดับกันนะคะ ในส่วนนี้จะเป็นสร้อยแล้วก็กำไลข้อมือนะคะ ต่อไป Evil Eyes นะคะ มีหลายสี สีดำหมายถึงอำนวยโชค เสริมพลัง เสริมสร้างโอกาสที่ดีค่ะ สีขาวนะคะ ช่วยขจัดอุปสรรค เสริมสร้างความสงบทางจิตใจค่ะ สีต่อไปสีแดงนะคะ เพิ่มความกล้าหาญ เสริมสร้างความมั่นใจในการทำสิ่งต่างๆนะคะ สีถัดไปสีฟ้าเป็นการเปิดมุมมองความสงบสุขค่ะ และสีถัดไปนะคะคือสีเขียวเป็นการสร้างสมดุลชีวิตและอิสระทางความคิดค่ะ สีถัดไปเป็นสีเหลืองนะคะ เป็นเรื่องของสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ สีถัดไปนะคะ จะเป็นสีออกม่วงหรือสีครามนะคะ เป็นการเสริมสร้างจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ค่ะ และสีสุดท้ายนะคะที่เราจะนำเสนอคือสีส้มค่ะ สีส้มหรือ orange นะคะ เป็นการเสริมสร้างแรงจูงใจในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆค่ะ ซึ่ง Evil Eye นะคะ เราก็สามารถไปหาซื้อหาตามกันได้เลยนะคะ ใครสนใจกดลิงก์นะคะ บ๊ายบาย